ฝึกสอนคนบ่เป็น ผู้บ่เป็นนี่พร้อมรับผลประโยชน์อยู่แล้ว
พร้อมบ่
พร้อมเรียนรู้อยู่แล้ว
โอเค เออ มันจะสะบัดนิดนึง เออ เออเนี่ยมาอันหนึ่งสองสาม
เออ
ขายของขายของกันเร็ว
โอ้ยก็พ่อได้หัวได้หัวไปนำ
บอกน้องหัวมวน
พ่อทำนี่นะ
เอา
ไหม
เออไปมาก ไปมาก
อันไหน
ไปมาก
เออ
ตั้งแต่เออเนี่ยว่าท่านได้ไปหอดใส่อยู่เอาไหมเออ เออ
เออ เออ
เออเออเออมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอาอยู่ดีบังจะกราบดูน้อง
เออ เออ เออตอนแรกตอนเออนี่ก่อนนะเอออันอย่าเพิ่งจะรู้ข้อเออ ไปสะบัดตอน หนึ่งสองสาม เออ
เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เออมันก็เรียนมาอย่างนี้เนาะ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาสบู่มาเลยเอาสบู่มาเนี่ย
สามสั้นแล้ว
อันนั้นกัน
อันนั้นกันแดด
เอาบ่สบู่ใส่
ทุกคนค่ะวันนี้มีโปรนะคะ วันนี้มีโปร
เอามีปุ๋ยหลีเด้พี่น้อง
มีโปรจริงๆ 490 บาท เอาไปเลย tone up 3หลอด
ทั้งหลังไอ้กล้อง
tone up 3หลอดสีไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีชมพูก็ได้นะคะ พร้อมกับสบู่ที่แถมไปให้อีกหนึ่งก้อน
ไม่ได้คลานะทุกคนอย่างละสาม
เลือกได้เลย
เลือกได้นะครับผมอย่างละสามสีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คละเด้อ ไม่ได้คละนะผม ก็คือหลอดหนึ่งสามอันสามหลอด อยู่ในราคาโปรโมชั่น 490 บาท พี่น้อง
ใช่
คุ้มสุดคุ้มผมบอกเลย แล้วก็ใช้ดีจริง ๆ นะครับ
ใช้ดี